สวัสดีครับทุกคนผมตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LTjourney นะครับพอดีผมมาเมืองกาญแล้วก็เลยมาแวะที่ร้านบารมีครับ จริงๆผมเคยมาที่นี่แล้ว แต่ทีเนี้ยเขามีการจัดโซนใหม่ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูครับว่า เขามีการปรับปรุงแล้วก็จัดโซนใหม่ๆให้น่าถ่ายรูปยังไงบ้าง เชื่อว่าหลายคนที่ดูช่องผมนะก็น่าจะเคยมาที่นี่กันแล้วส่วนใหญ่ ทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเขามีการจัดโซนใหม่ยังไงบ้างอย่างแรกเลยที่ผมเห็นนะ ก็จะมีเหมือนโซนสวนตรงเนี้ยครับที่เพิ่มมา เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมเก็บ footage ให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ผมมาตอนนี้คือเที่ยงเลยนะ ร้อนมาก ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยฮะ ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายไงทีแรกก็คิดว่าเหมือนเดิม แต่ทีนี้มาเดินดูแล้วเขามีการปรับปรุงเพิ่มเติมเพิ่มมุมมาเยอะเลยฮะ ดูนะ ด้านหลังก็ยังเป็นไฮไลท์ก็ยังเป็นแม่น้ำอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อย่างโซนนี้นะฮะเขาก็เปิดใหม่ แต่ในนี้จะร้อนนะฮะไม่ได้มีแอร์เอาไว้แบบ ถ่ายรูปเข้ามาถ่ายรูปเล่นแป๊บๆชั่วคราวได้ แล้วก็ค่อยไป รับอาหารที่ด้านบน ในห้องนี้ก็สวยนะ มีมงกุฎมีอะไรให้เราเอามาใช้เป็น prop ถ่ายเล่นได้เลยฮะ เนี่ย เขามี prop ไว้ให้เราถ่าย แล้วก็มี โซฟา อะไรพวกอย่างเงี้ยมีดอกไม้เป็น prop เลย ถือว่า จัดเตรียมอะไรไว้ให้ลูกค้ามาถ่ายรูปเล่นได้ดีเลยนะฮะ แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสวนเพื่อนๆเห็นไหม โซนสวนนี้ก็สวยนะ แล้วก็ในส่วนโซนตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นปีกผีเสื้อ เราสามารถไปยืนแล้วก็ถ่ายรูป ประมาณนี้ฮะ ถ้าเราหาตำแหน่งดีๆก็ จะเป็นเหมือนปีกผีเสื้ออยู่ด้านหลังเลย ก็น่าจะถูกใจกับ สาวๆหลายคนเนาะที่ชอบถ่ายรูปครับ มุมถ่ายรูปเยอะขึ้นเยอะฮะ ที่ผมเคยมาคราวที่แล้วตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่นั่งมอง ทางรถไฟ แล้วก็จะมีรถไฟช่วงเย็นๆน่ะ จะมีรถไฟเมืองกาญน่ะวิ่งผ่านมาจากจุดนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่าฮะ ด้านในคงไม่ได้ มีเสียงอะไรนะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงจะได้ไม่ต้องติดลิขสิทธิ์ แล้วเดี๋ยวใช้ เพื่อนๆดูบรรยากาศเอา ตรงมุมนี้ก็จะมี เหมือนชิงช้าให้เรานั่งเล่นนะฮะ เนี่ยได้บรรยากาศได้ฟีลมากเลย นี่ครับโซนนี้เขาทำใหม่มีม้าตัวนี้เป็นจุดขายเลยฮะ แล้วก็มีสวนมีดงดอกไม้ต่างๆให้เราลงไปถ่ายเล่นอันนี้ก็เป็นเรือฟลามิงโก้ฮะ หลังจากดูด้านนอกกันแล้วนะฮะก็เข้ามาดูด้านในตัวคาเฟ่กันบ้าง สำหรับผมด้านในตัวคาเฟ่นี่เหมือนครั้งที่แล้วที่มานะฮะ ยังไม่มีการอะไรเปลี่ยนแปลง เราสามารถมาสั่งอาหารที่ตรงจุดนี้ได้เลยครับ ที่นี่ก็มีเครื่องดื่มมีอาหารมีขนมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตบารมีแล้วกันเนาะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยมาแล้ว คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆก็คงได้เห็นแล้วว่าที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ก็ลองมาตามมาดูฮะ ที่นี่ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้กับ LT Journey ด้วยนะครับเดี๋ยวพอผมพาไปที่คาเฟ่อื่นเพื่อนๆจะได้รู้อีกครับว่าผมลงคาเฟ่ใหม่แล้ว อย่าลืมมานะฮะบารมีรู้สึกปรับปรุงเยอะเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ